ครับ จุดเริ่มต้น ที่ดีของ การทำธุรกิจเนี่ยก็คือ การ ฝึกหัดงานการขายนะครับ ต้องขายเป็นนะครับ นะฮะ ต้องขายเป็นนะฮะ ไม่งั้น ธุรกิจมันไม่เกิดนะครับ ต้องขายเป็นนะฮะผมเคยแนะนำไว้ในคลิปก่อนๆว่า ถ้าใครเริ่มใหม่ๆนะฮะใครทำธุรกิจใหม่ๆหรือหัดทำ อยากทำธุรกิจเนี่ยให้ไปเริ่ม สมัครงานเป็น อยู่ในทีมขายนะครับ แต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยใครสนใจเนี่ยนะฮะผมก็อาจจะ มีทางช่วยได้นะครับมีทางช่วยได้นะฮะ ก็ยังไงใครคอมเมนต์มาแล้วกันนะว่าจะให้ช่วย ยังไงฮะก็อาจจะมีการ สอนนะสอนเรื่องงานขายแล้วก็เริ่มตั้งแต่การทำธุรกิจ เริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าจะควรจะทำยังไง นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าต้องไปฝึกเรื่องการขายก่อน นะครับ ไม่งั้นคงไปลำบากจะมองไม่เห็นอะไรหลายอย่างนะครับส่วนจะขายอะไรนั่นก็ยังเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็การตลาดก็สำคัญก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่ สำคัญคือต้อง ออกไปดูก่อนนะออกไปฝึกการขายก่อน เริ่มแต่การแต่งตัวการ นัดพบการพูดจากับคน การเสนอขายการตั้งราคาการทำใบเสนอราคา และสุดท้ายยันไปถึงว่า พอเสนอราคาเสร็จก็ต้องมีการปิดการขายนะครับ ปิดการขายการต่อรองราคาเงื่อนไขชำระเงิน ต่างๆเหล่านี้นะฮะอยู่ในกระบวนการขายทั้งหมดนะครับ เก็บตังค์ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ครับ แนะนำนะครับคุณจะต้องไปฮะ ครับจิมสุรเดช จิมมี่ทีวีสวัสดีครับ